สวัสดีครับ นิสิตกลุ่มฝึกสหกิจศึกษาในหัวข้อการตรวจสอบจบการศึกษา กับการนำเสนอโครงการสหกิจ เรื่องการสร้างสรรค์นวัตกรรม และความเข้าใจในการตรวจสอบจบการศึกษาแก่นิสิตระดับปริญญาตรี คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร
สำหรับขั้นตอนการตรวจสอบจบการศึกษาที่ถูกรับผิดชอบและดูแลโดยงานบริการการศึกษา ในปัจจุบันยังพบปัญหาในการดำเนินงานขั้นตอนการตรวจสอบจบ สาม ปัญหาได้แก่ หนึ่ง ปัญหาการขึ้นสถานะเฟลในขั้นตอนการตรวจสอบจบ ส่งผลให้นิสิตบางรายไม่ทราบว่าต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไร สอง นิสิตบางรายไม่ทราบว่าตนเองมีจำนวนหน่วยกิตรวมในการลงทะเบียนเรียนครบตามเกณฑ์ของแผนหลักสูตรภาควิชาที่ตนเองกำลังศึกษาอยู่หรือไม่ สาม นิสิตบางรายไม่ทราบถึงขั้นตอนการตรวจสอบจบการศึกษาว่ามีขั้นตอนและกระบวนการใดบ้าง ปัญหาทั้งสามข้อที่เกิดขึ้นข้างต้นจะส่งผลให้เกิดผลกระทบสองประการดังนี้ หนึ่ง นิสิตบางรายดำเนินการตรวจสอบจบการศึกษาล่าช้าจนอาจเป็นเหตุให้นิสิตจบการศึกษาล่าช้าตามไปด้วย สอง การเพิ่มภาระงานในการแก้ไขปัญหาให้แก่เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น การตอบคำถามหรือการแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันให้กับนิสิตหลายรายที่เข้ามาติดต่อสอบถาม จนอาจเป็นเหตุให้สูญเสียทรัพยากรมนุษย์และเวลาของหน่วยงานไปอย่างเสียเปล่า
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมในการตรวจสอบจบการศึกษา สอง เพื่อสร้างความเข้าใจในการตรวจสอบจบการศึกษา
ขั้นตอนการดำเนินโครงการ ขั้นตอนแรก ขั้นวางแผนดำเนินการ ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนการติดตามผลประเมิน และสี่ ขั้นตอนสุดท้าย คือขั้นตอนการสรุปผลการประเมิน โดยผลงานโครงการสหกิจแบ่งออกเป็นสองชิ้นงาน คือ ชิ้นที่หนึ่งแบบฟอร์มเช็คลิสต์ตรวจสอบจบ และชิ้นที่สองคู่มือการตรวจสอบจบ
สาธิตแบบฟอร์มเช็คลิสต์ หนึ่ง ทำการดาวน์โหลดแบบฟอร์มเช็คลิสต์ สอง เลือกปริญญาตรีชั้นปีที่ต้องการในส่วนที่หนึ่ง หน้าแสดงข้อมูลหน่วยกิตที่ลงทะเบียนเรียน เพื่อกรอกรหัสรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนในแต่ละปีการศึกษา สาม ทำการกรอกข้อมูลรหัสรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนให้ครบถ้วน สี่ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้เลือกหน้าแรกเพื่อแสดงข้อมูลสรุปหน่วยกิตที่ลงทะเบียนเรียน ห้า ทำการอ่านข้อมูลในตารางสรุปข้อมูลหน่วยกิตที่ลงทะเบียนเรียน Pass หน่วยกิตครบ Fail ยังขาดบางตัว ดังนั้นหากอยากทราบว่าแก้ปัญหาอย่างไรให้เลือกวิธีแก้กรณีขึ้นสถานะ Fail หก พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ลองอ่านดูว่ามีปัญหาตรงกับข้อใดก็สามารถเลือกไปที่กรณีนั้นๆได้เลย
กลุ่มพวกเราได้ยกระดับคู่มือการตรวจสอบจบธรรมดาธรรมดา ให้อยู่ในรูปของอีบุ๊คเพื่อความทันสมัยและเข้าถึงง่าย โดยมีเนื้อหาคร่าวๆ สาม ส่วน คือการตรวจสอบจบการศึกษา การยื่นสำเร็จการศึกษา และโครงสร้างหลักสูตรค่ะ
ผลการดำเนินโครงการแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ หนึ่ง ผลการดำเนินการบรรลุความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการหรือไม่
แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันคือ วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง บรรลุตามตัวชี้วัดคือมีความพึงพอใจในการใช้นวัตกรรมช่วยเหลือในการตรวจสอบจบร้อยละแปดสิบ ถุประสงค์ข้อที่สอง บรรลุตามตัวชี้วัด คือ มีความพึงพอใจและเข้าใจวิธีการตรวจสอบจบการศึกษาร้อยละแปดสิบ
ส่วนที่สอง ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถาม หนึ่ง ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการใช้แบบฟอร์มเช็คลิสต์ตรวจสอบจบ โดยทำการประเมินจากนิสิตคณะสังคมศาสตร์ทั้ง หก สาขาวิชา สาขาวิชาละ สิบ คน รวมทั้งสิ้น หกสิบ คน โดยภาพรวมอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งเก้า แสดงถึงมีความพึงพอใจการใช้งานในระดับมาก สอง ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการใช้คู่มือตรวจสอบจบการศึกษา โดยทำการประเมินจากนิสิตคณะสังคมศาสตร์ทั้ง หก สาขาวิชา รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รายละเอียดดังแผนภาพการนำเสนอ ความพึงพอใจด้านรูปเล่ม ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามสาม แสดงถึงความพึงพอใจระดับมาก ความพึงพอใจด้านเนื้อหา ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสองเจ็ด แสดงถึงความพึงพอใจระดับมาก ความพึงพอใจด้านการนำไปใช้ประโยชน์ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามสอง แสดงถึงความพึงพอใจระดับมาก ผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินโครงการตอบโจทย์วัตถุประสงค์ทั้งสองข้อ โดยข้อที่หนึ่ง เป้าหมายคือสร้างสรรค์นวัตกรรมในการตรวจสอบจบ ผลลัพธ์ที่ได้คือแบบฟอร์มเช็คลิสต์การตรวจสอบจบ ข้อที่สอง เป้าหมายคือสร้างความเข้าใจในการตรวจสอบจบ ผลที่ได้คือคู่มือในรูปแบบของ อีบุ๊ก